ทางสมาคมธุรกิจกลางคืนพัทยาได้มีการยื่นหนังสือนะคะถึงสวชลบุรี เพื่อร้องเรียนในเรื่องของการทบทวนมาตรา สามสิบสอง ห้ามดื่มในร้านนอกเวลาขายค่ะ โดยหวั่นว่าจะเป็นการกระทบต่อผู้ประกอบการและพื้นที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศค่ะ สมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา ซึ่งนำโดยนางลิซ่าแฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะกรรมการได้เข้าพบดร.ประทุมวงศ์สวัสดิ์สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชลบุรี ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภา เพื่อที่จะยื่นหนังสือค่ะ ขอให้ภาครัฐทบทวนข้อกฎหมายมาตรา สามสิบสอง ซึ่งระบุว่าห้ามผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่หรือบริเวณที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสถานที่ที่จัดบริการเพื่อให้มีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อประโยชน์ในทางการค้าในเวลาห้ามขายแอลกอฮอล์ โดยนางลิซ่าแฮมิลตันนะคะเห็นว่าข้อกฎหมายนี้เนี่ยอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้ประกอบการภาคกลางคืน รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น ผู้ประกอบการชายหาด ร้านอาหารและสถานบันเทิงทั่วประเทศ ซึ่งล้วนแล้วแต่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวและบริการในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งทางด้านดร.ประทุมวงศ์สวัสดิ์ท่านก็ได้รับหนังสือข้อเสนอจากทางสมาคม แล้วก็กล่าวว่าจะเร่งนำเรื่องนี้นะคะเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมคณะกรรมาธิการโดยด่วน เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมและเป็นธรรมต่อทุกภาคส่วนค่ะ